ครั้นเมื่อถึงกำหนดออกเดินทาง พระเวสสันดรพาพระนางมัทรี พระชาลีและพระกัณหา ไปกราบลาพระบิดา และพระมารดาที่ตำหนัก พระนางผุสดีนั้นก็ร่ำไห้อย่างหนัก พร้อมเข้ามากอดหลานรักอย่างสุดอาลัย ด้านพระสนชัยนั้นไซร้ก็รู้สึกเวทนา พระสนชัยทรงผินพระพักตร์หันมาปรารภกับศรีสะใภ้ว่า มัทรีเอ๋ย เจ้าเลยจะรู้หรือไม่ว่ากำลังจะนำพาลูกๆไปลำบาก ในป่าหิมพานต์นั้นมีทั้งผีสางมีสัตว์ดุร้ายมากมาย เจ้าและลูกควรอยู่ในบุรีดังเก่าก่อนมา ตามคำพ่อเถิด พระนางมัทรีได้ฟังแล้วก็ก้มกราบแทบพระบาทพระปิตุรงค์